ตู้ปลาสองอ่าแต่ก่อนมีเคยมีตู้ปลาสองแต่แต่ไม่ได้เอามาแล้วก็เป็นตู้ปลาหนึ่งตู้ปลาสี่ สรุปอันนี้คือเขาให้มาอ๋อเขาให้มาก่อนหน้านี้แล้วตัวหนึ่งเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแล้วเราไม่รีวิวให้เขาจนเราซื้อมาขายก็ยังไม่รีวิว จนติดมือมาประมาณสามเดือน
อุปกรณ์ชิ้นใหม่มาอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ นี่คือตัวช่วย
อันนี้ติดแน่
คือไฟอ่ะจ่ายเต็มแน่ๆอันเนี้ยแต่ว่า รีวิวฟรี มาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยแนะนำแนะนำส่งเสริมการขาย เออเออเออเฮ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวขอเปิดหัวข้อก่อนหัวข้อมีอยู่ว่าทำไมถึงแพงจัง ไม่อันนี้แพงจริงคือโอ้โหเคสเนี่ยที่จะมารีวิวให้ทุกคนต้องบอกราคาก่อน สาม พันหนึ่งร้อย เก้าสิบ บาท คือถ้าดูแค่หน้าตามันก็รู้สึกว่ามันแพงเพราะว่าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือถ้าให้ดูแค่หน้าตานะฮะเดี๋ยวมาให้ดูหน้าตากันแล้วทำไมถึงว่าแพงเพราะว่าอะไรถึงว่ามันแพงคือมันราคามันอะเท่าเคสตัว Protector Vision หนึ่งสองสอง หรือตู้ปลาตัวใหญ่อะที่มันมีพัดลมเจ็ดตัวมีรีโมทมีฮับมาให้อะก็คือที่เราขายกันบ่อยๆในราคาที่เท่าเท่ากันเลยใช่ไหม ใช่ราคาใกล้ๆกันเลยอะ สามพัน ต้นๆเหมือนกันอะเดี๋ยวมาดูว่าทำไมมันถึงราคาเท่ากันแต่ไซส์อ่ะไม่เท่าแน่ๆตัวเนี้ยเล็กกว่าแน่ๆแต่ราคาเท่ากันเดี๋ยวมาดู แล้วมันอยู่ในแบรนด์เดียวกันด้วยนะก็คือจากแบรนด์ Tsunami อ่ะดูสีอะไรก่อนดีสีขาวนี่คือ white คือ W คือขาวต่อไปนี่เดี๋ยวเราจะส่ง rate card ให้แล้วนะ <laughs> แบบเคสเคิร์ดอะไรอย่างเงี้ย บอกส่ง rate card ให้เลย อ๋อก็จะไม่เห็นคลิปรีวิวแล้วต่อไปนี้เพราะว่าไม่มีใครเอา นี่ สิบสิบรุ่นน่ะที่มันเป็นเคสทรงตู้ปลามี Mirage Aqua M ไม่ได้ขายแล้วนะมี Mirage มีตู้ปลาหนึ่งตู้ปลาสามตู้ปลาสี่ตู้ปลาสองอ่าแต่ก่อนมีเคยมีตู้ปลาสองแต่แต่ไม่ได้เอามาแล้วก็เป็นตู้ปลาหนึ่งตู้ปลาสี่ สรุปอันนี้คือเขาให้มาอ๋อเขาให้มาก่อนหน้านี้แล้วตัวหนึ่งเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแล้วเราไม่รีวิวให้เขาจนเราซื้อมาขายก็ยังไม่รีวิว จนติดมือมาประมาณสามเดือน <laughs> แล้วค่อยมารีวิวเพื่อขายออก หุย อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยว
อุ้ย
เฮ้ยหูดังแป๊กกับเมื่อกี้
เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยคือแต่อีกก็ดังอีกอ่ะ
คนไฟแรง
แล้วนี่ขนาดใส่รองเท้า
เออ
ท้อแท้ใจ
ทรชนคนไฟลุก
เนี่ย
เอ้ยอะ
ก็ยังดังอยู่เหมือนกันเนี่ยอ่ะหมดแล้ว มันเป็นงานถ่ายเทประจุ เห็นเลยไหม มันแพงพอนี้อ่างงดิงงดิ
อืม
งงไหม
อืม
รู้ไหม
งง
รู้ไหมรู้ไหมเอาไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อ
ฮะ
มันเป็นจอเหรอ
อ่ะมีคนอ๋ออีกแล้วอ่ะไม่ใช่มั่วแล้ว
ทางอ่ะ
ไม่รู้อย่าเพิ่งอ๋อดิ
อ๋อเหรอ
อันนี้คือเป็นเคสเอ่อมีชื่อว่า TSUNAMI MIRAGE หนึ่งพัน นะครับมีสีขาวกับสีดำ แล้วก็คือเปิดมาเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงแพงรู้แล้วอ่า
อ๋อเหรอ
ใช่รู้เลยว่าทำไมถึงแพงแต่นี่ยังไม่รู้กันใช่ไหมแล้วก็หลายๆคนน่าจะยังไม่รู้เออ มันต้องเปิดมันต้องต่อไฟก่อนถึงจะรู้ได้อันนี้ มันมีอะไรบ้างเนี่ย ปั๊บอันนี้น่าจะไม่เกี่ยวอันนี้น่าจะเป็นของตัว ไฟพัดลมเนี่ย อันนี้
มีกล่องไฟแบบนี้แล้ว
หืม ได้กล่องไฟแบบนี้ด้วย พี่วันนึกว่าทรงเสียบไปแล้ว เอาทรงเอามาเหน็บไว้ให้ กลัวเสียบแล้วระเบิดด้วย
มันถูกหนูระเบิดไปแล้วใน
ไม่มี
มันมีมันมันมี
ไมโครเวฟ มันไม่ได้ฉีกเกิดระบาด
เดี๋ยวนะ แล้วพี่จะเปิดไง
แล้วก็ทั้งอันนั้นเลย
มันไม่มีลวดมาให้พี่จิ้มหรือว่า ใช้ตัวนั้นก็ได้ตัวสีทองทองอ่ะตัวสีทอง นี่มันคือตัวจริงๆมันเอาไว้ test power เออมันเอาไว้ test power เสียบ
เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะพี่บอล
แนวสีทองทอง
ขอชื่อทางการหน่อยได้ไหม
จะเรียกอ๋อเขาเรียกว่าอันนี้
เอ้ย
นี่
เฮ้ย
ดังเหมือนอะไรคุ้นๆไหมคุ้นๆไหมเคยเคยเข้าไปอยู่ในนั้นไหม
คุณหมอ ช่วยพ่อหนูด้วยนะคะ Power Supply Tester
ได้ละ
อันนี้คือโลเลยนะ
เออนี่คือคาดหวังนะพี่บอลอย่า
ฮะ
เออคาด
ทำให้
หนึ
หวัง
แป๊กนะ
่ง สอง
แป๊กนะ
ฮะ
อย่าทำให้แป๊กนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าหนึ่งสองสาม
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋ออ๋อเฮ้ยเหมือนห้องน้ำโรงแรม
ใช่แล้วนี่อ่ะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรนะเพื่ออะไรวะอ่าแบบว่าแสบตาอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็ทำให้มัน
แต่ว่าไม่ได้อยากปิดไฟ
แต่อันนี้มองไม่เห็นเลยนะ
ไม่ไม่อยากรู้ว่าอ่ะถ้าถ้าสมมติถ้าถ้าถ้าไฟทุกอย่างติด
หรอ
อ่ะ
แล้วข้างในจะเป็นยังไง
เอาได้แต่
จะเอ้ยเอาจัดไปจีเยอะไหนอะ
ไฟมันจะไฟไฟไฟมันจะนวล
ตรงไหนวะพี่ยังไม่ได้ต่อตรงไหน
อ๋อมันก็ต่อแล้วนี่หว่านี่ไง
นี่ต่อแล้วต่อไฟเรียงแล้ว
เดี๋ยวในทางการไม่บอกอีกเหรอพี่บอลคิดชื่อให้หน่อยดิ
ฮะ
ไอ้กระจกที่มัน ทำมันขุ่นแล้วมันใสมันเรียกว่าอะไรขอถามมาค่ะจะได้บอกลูกค้าถูกขอชื่อทางการหน่อย
ชื่ออันเนี้ยเหรอ
อืม กระจกอะไร
กระจกขุ่น
มีระบบมีระบบ
ขุ่นใส
เออมีระบบ แย่กว่ากระจกมองรู้อีกอะ
กระจกหมอกกระจกขุ่นอ่าสามารถปรับขุ่นได้ปรับใสได้นะครับคุณลูกค้า เอ้ยแต่ว่าทำไมตอนนี้เราเปิดไฟไม่ได้
เออมีไฟดวงหนึ่งอะ
ฮะ
อุปกรณ์ชิ้นใหม่มาอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ นี่คือตัวช่วย
อันนี้ติดแน่
คือไฟอ่ะจ่ายเต็มแน่ๆอันเนี้ยแต่ว่าติดไหมไม่รู้
ๆเอ้า
ไม่เออติดไหมไม่รู้นี่คือเอ่อก็คือไม่รู้ว่าตอนนี้ทำไมไฟมันถึงไม่ติดนะ อืม เฮ้ยไฟติด
ก็แบบปลอดภัยมากเว้ย
ติดแล้ว
อ่าติดแล้วเหรอ
อ๋อนี่ติดแล้ว
อ๋ออ๋อเป็นไฟเหมือนไอ้ตู้ปลาสี่เลย
อ่า
ติดติดติดอะไรเนาะ
ก็เสียงเครื่องมันติดติดติดมันบอกว่าติดติดติดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ปั๊บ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 อุ้ยแต่ว่าไฟดูเข้มกว่าตู้ปลาสีนะ
เนี่ยลองเงียบเงียบลองเงียบเงียบ อืมเหรอแล้วแล้วไฟพัดลมอ่ะ ไฟพัดลมทำไมไม่ติดอ๋อพัดลมยังไม่ติดเลยนี่หว่า โอ้โหพัดลมเขาให้มาสี่ตัวนะเยอะอยู่นะอ่า
ว้าวไหนแสดง อภินิหารให้ดูหน่อย
อ่ะพิธีหาร
อ่า
อ่าอ่าแสดงอภิหาร โอม ปุดปุดนะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
อ่าอย่างนี้เลย
แต่ว่า
โอ้ยโอ้ยเจ็บตาโอ้ยโอ้ย
อ๋อแสบตาแสบตาเอาเอาเอา
อุ้ย
หายเลยเป็นยังไง
เฮ้ยดีขึ้นเลย
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้มันคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามัน
เฮ้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ยมันมันมีฟิล์มอยู่
อ๋อ
ฟิล์มมันยังทำให้ขุ่นอยู่ นิดหนึ่งแต่ว่าลองลองแกะฟิล์มจะได้เห็นชัดๆว่าการทำให้มันขุ่นกับใสมันจะต่างกันมันจะชัดเจนกว่าเดิม นี่อุ้ย อุ้ย มันแพงว่าอันนี้อันนี้แต่คือจาก สามพันหนึ่ง เหลือ พันห้า พันห้า ก็ไม่ซื้อ <laughs> อันนี้นี่เห็นไหมฟิล์มมันเปื่อยๆนี่เอ๊ะมันไม่ได้เปื่อยๆฟิล์มมันมันยังอันนี้อยู่นี่ ขออนุญาต แกะเพราะว่ามันก็ควรแกะอยู่แล้วนะตรงนี้ นี่มันจะมีตรงนี้
นี่คืออะไรคะ
เอ่อจุดเชื่อมต่อ
อ๋อ
ก็คือที่ซิงค์มันใช้ไฟมันใช้ไฟในการทำให้ ใส เดิมทีเนี่ยกระจกมันขุ่น แต่ว่ามันมีการฉายไฟที่ตัวกระจก ซึ่งไฟเขาก็น่าจะอยู่ ในนี้แหละเออที่ทำให้มันใสขึ้น แต่ถ้าสีดำอ่ะน่าจะเห็นชัดกว่านี้ อันนี้มันสีขาวอันนี้แกะไหมล่ะมิมิลาดแปลว่าอะไรนะ
ใช่
มิราจแปลว่าภาพลวงตา
หู
เออ อันนี้แหละ
ภาพลวงตา
อ่าโอ้โห
เอา
เอ้า
เอา
ล่าสุดภาพลวงตา
ไปซะแล้วภาพลวงตาไม่ติดซะแล้ว
ปุ่มอุ้ย อุ้ย อ่า
นี่
บอกไม่ประกอบดูไหมเคสเนี่ย
เฮ้ยตะกี้นี้เก๋มากเลยอะตอนที่วันก่อนที่วันจะยกมันใส่มันก็จะเป็นขุ่นพอที่วันเอามันแนบปุ๊บ
เสียง
อืมอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยสวย
นี่หนึ่งสอง
อ้า
ห้าไม่ธรรมดา
เฮ้ยเหมือนมีเวทมนต์
อืมเป็นไงล่ะนี่
มาลาชูบาชูเฮ้ย
ปั๊บเฮ้ยชอบปะดิ มันแพงตรงนี้แหละ เนี่ยมันแพงตรงนี้แหละเนี่ย
สวยจริง
ลองดูสีดำไหมทีนี้
อือฮึดูไหมคะ หรือว่ามันก็จะเหมือนกันแหละมั้งดูกันว่า
คือถ้าปิดแล้วมันมันเหมือนอะไรอะ ทีวีจอนูนอ๋อเป็นเออใช่เหมือนจอเหมือนหน้าจออะไรทุกอย่างที่ปิดอยู่อะไรเงี้ย แล้วไฟไฟที่ตรงนี้ที่
ใช่ห้องน้ำโรงแรม
อ๋อใช่มันห้องน้ำโรงแรมมันใช่อยู่แล้ว
สุด
ใครไปห้องน้ำมันก็ต้องเป็นโรงแรมที่แพงนิดนึงป่ะอ่าที่จะมีกระจกแอบเปิดปิดแบบเนี้ย อ่ะลองลองกดเปลี่ยนไฟนะว่ามันมีโหมดไฟอะไรบ้างอันนี้สีขาวเอ้ยสีอะไรวะ อ๋อ
มันเปลี่ยนสีเรื่อย
สีเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆโอเคอันนี้ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ก็คล้ายๆอ่าเนี่ยอย่างนี้ก็มี
ๆเหมือนตู้ปลาสีเลย
วู้
แค่กลับหัวไปไว้ข้างล่าง
วู้ วู้ แล้วก็มีสองด้าน
อ่ะ
ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าเขาก็จะเป็น Air โฟร์ อ่ะมาดูสีดำกันบ้างดีกว่า อันนี้เบื้องหน้าแล้วมาดูเบื้องหลัง <laughs> คือแบบเหมือนแบบไส้มันแตกออกมาข้างหลังอ่ะเออ อุ้ยหน้าตาเหมือนกัน
อันนี้ความรู้สึกว่าน่าจะสวยกว่า
ใช่ตอนเนี้ยทุกเคสสีดำสวยกว่า เพราะเบื่อสีขาวมาก นี่ เหมือนกันเลย แต่ว่าอันนี้คือตัวต้นแบบก่อนวางจำหน่ายจริงนะฮะเราได้มาตั้งแต่ ต้นปีที่แล้วอะน่าจะใช่พร้อมๆกับไอ้เอ้ยมาพร้อมกับเคสที่มีจออะที่ของพี่แบงค์ใช้อยู่
อ๋อ เหรอ
เออเนี่ยมันมาด้วยกันเนี่ยแล้วมันมีอันนี้มาให้เรานะ Type C นะครับมี Type C ให้ด้วยมี Type C มี ยู เอส บี สาม เอ ยู เอ็กซ์ Reset ไอ้ Reset เนี่ยมันมันนี่ Reset มันคืออันนี้มันคืออันนี้ไอ้ไอ้
อ๋อ
ตรงนี้
อ้าวทำไมอ๋อ
อ่าแล้วก็ แอล อี ดี ก็คือเปลี่ยนตรงเฉพาะแถบนี้ส่วนตัวพัดลมอ่ะปรับไฟไม่ได้
อ่า
โอมจงใสปั๊บ
เอาพี่มัน
นี่เห็นไหมฟิล์มมันปิดไว้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีช่างไว้ทำอะไรจะบอกให้
โอ้ยฉันก็ไม่เถียง
เออ ใช่เหรออันนี้เปิดได้เลยไม่รู้ใครเสียงดีมา เนี่ยที่เขาบอกว่าเชื่อช่างเชื่อช่างเนี่ย
อ่า
อ่า
ของจริง
อืม
ของแท้
อืม เอาดูไหม
อ่ะอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เขาบอกว่าเตรียมเลยนะถ้าไม่ติดอ่ะก่อนอะ
เดี๋ยวแม่งพี่แม่งเสียบสายผิด
เอา
<laughs> อันนี้คือสายอะไรวะ อ๋อ อ๋อ จริงๆ เหมือนตัวพัดลมอ่ะเขาจะลิงก์ได้นะ
อ่าสรุปพัดลมก็เปลี่ยนไฟได้ด้วย
พัดลมเปลี่ยนไฟได้ใช่
อ้าว เอาเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ เพิ่งเห็นไง
ป้าหนันบอกบอกให้เสื้อสั่งมาสั่งเว้ย
ไอ เฮ้ย นี่คือตัวทดลองใช่ไหมเปลี่ยนได้
อ่า เอาแล้วตัวจริง เปลี่ยนไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนได้ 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 ขออภัยด้วยครับ มันเปลี่ยนไฟได้นะครับ
อ๋อเปิดไฟได้
เดี๋ยว
ไหนลองหน่อยค่ะ
จริงปะเนี่ย อ๋อ ได้ ของมาก็
เครื่องเดียวก็ได้
ฮะ
จัดให้
จัดให้
เออ
เออ
ขอค่ะ
ขอมาก็จัดให้ อันนี้คือ อ่า สายที่ ของตัวพัดลมนะฮะ ของแต่ละตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาสายทั้งหมดเนี่ยมาลิงก์กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อเข้าตัวฮับที่มีมาให้
ยากเลย
เพื่อปรับไฟ เห็นไหม เนี่ย เพื่อทุกคนนะฮะ นี่ได้แบบเรียนรู้กันไปด้วยนะฮะ ว่ามันทำยังไง อันนี้ อันนี้มั่วบอกตรงเพราะปกติช่างทำไง
เอา อืม
แต่ว่าเราก็พอจะรู้หลักการอยู่ นี่เราก็จะเปิดหัวนี้ออกมานะฮะ ปึ๊บ เราจะเอาตัวหนึ่งมาต่อกับอีกตัวหนึ่งแบบนี้ เป็นการลิงก์ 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 เป็นการลิงก์ไฟ อ่า นี่ แบบนี้ ปั๊บ แล้วก็เอาปลายสายเนี่ย ตอนนี้เห็นไหมไฟทั้งหมดมันไปพร้อมเพรียงกันแล้ว
อืม
แต่ว่ามันยังปรับไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องไปลิงก์เข้าตัว ฮับนะฮะ นี่คือฮับ เราก็จะเอาฮับเนี่ย แล้วมามาถ่ายอย่างนี้นี่เรารอบนี้ละ อ่า ปึ๊บ แล้วก็ อ่า เมื่อกี้เนาะเราจะเหลือปลายสายนะฮะ เราก็มาต่อแบบนี้ อ่า ทีเนี้ยถ้ากดไม่ติดก็ต่อผิด ถ้ากดติดก็ก็เก่ง หนึ่ง สอง สาม <laughs> ก็บอกแล้วว่ามั่วอยู่ เออ ไหนวะ กล่องมันอยู่ไหนล่ะ หรือไม่ก็สายหลุด
เป็นยังไงคะอาการ
ฮะ
อัปเดตอาการให้ฟังหน่อย
ไม่ได้
ไม่ได้อะ
อืม
ทำไม
เนี่ย ก็คือ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะ ก็คือเราลิงก์พัดลมทั้งหมดเนาะ แล้วเราก็มาต่อสายตรงนี้
อือฮึ
เพื่อไปเข้าตัวฮับนี้
อือฮึ
นะฮะ เพื่อเปลี่ยนไฟ เพราะว่าตัวไฟตรงเนี้ยกับไฟตรงนู้นน่ะ ก็เข้ากล่องนี้เหมือนกัน
อือฮึ
แต่ว่าปรับ เนี่ย ปรับปั๊บ มันไม่ไป ก็คือมันยังไปแค่เนี้ย
อืม
ก็คือเราลิงก์แล้วครบกันทุกตัว ต่อลิงก์พัดลมตัวเดียวก็ไม่ไป ไม่ ไม่ไป ก็คือถ้าถ้าต่อลงบอร์ดอะไม่น่ามีปัญหา แต่ตอนเนี้ยคือพอเข้า hub แล้วอะแต่ hub เขาก็ น้อยเนาะ เนี่ย hub เขา <laughs> คือมันก็ค่อนข้างน้อยไม่รู้ว่ามีปัญหาที่ hub หรือว่ายังไงนะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งสำหรับตัวนี้แต่ว่า ถ้าต่อลงบอร์ดไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างเช่นบอร์ดที่เป็น บี เจ็ด ศูนย์ เอ็ม นะฮะเป็นตัว ASUS Prime Wi-Fi ก็จะเป็นตัว Aura Sync นะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าต่อตรงไหน นี่ตรงนี้ เห็นไหม เอาปลายสายเนี่ยอย่างสมมุติเราสมมุติว่าเราไม่ได้ต่อเข้าเข้าอันนี้เนาะเราก็เอาออกไปนะฮะ เราก็จะ เนี่ยเอาเนี้ยเห็นไหม เนี่ยไปต่อลงที่ตัวบอร์ดเนี่ยเห็นไหม อืมไปต่อลงที่บอร์ดตรงนี้ที่บอกไป เสียบนี้ปั๊บ มันก็จะไปปรับไฟผ่านโปรแกรมอย่างนี้ก็คือตัวพัดลมเนี่ยก็ตีไปเลยว่าอาจจะต้องใช้โปรแกรมในการปรับไฟ อ่าแล้วก็ไอตัวตรงเนี้ยสามารถปรับที่ตัวเคสได้ตรงแถบนี้ นะประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีการแก้ไขเดี๋ยวอัปเดตให้ เป็นไงค่าตัว
ค่าตัวถ้าสมมติว่า อันนั้นเรารู้ราคา เคสแยกใช่ไหมแต่ถ้าเกิดจากสเปคเท่าไหร่คะ ถ้าเกิดจากสเปคกับร้าน แล้วใส่เคสตัวนี้ต้องเพิ่มตังค์เท่าไหร่จากเคสปกติ
เพิ่มพันเจ็ด ก็คือราคามันจะเป็นราคาเดียวกับเคสตู้ปลาตัวใหญ่อะแหละนะฮะแต่ว่าก็มาอยู่ในไซส์ที่เล็กกว่าแต่ว่ามีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือตัวกระจกนี่แหละนะครับแล้วก็รุ่นใหม่กว่าอันนี้คือใสยังอันนี้คือใสแต่ว่ายังไม่ได้ลอกฟิล์มอันนี้ยังไม่ได้ลอกฟิล์ม เฮ้ยเราไม่เราเฮ้ยเราลอกฟิล์มอ๋อลอกฟิล์มด้านในนะฮะเหลือฟิล์มนอกนะครับเฮ้ยอันนี้อันนี้ของเราเราลอกได้ นี่
เคสนี้เหมาะสำหรับใครคะ
เหมาะสำหรับคนที่แบบ เวลาอาบน้ำอยู่ไม่อยากให้ใครเห็นนะ
ไม่เห็น
ไอกระจกในโรงแรมที่อย่างเงี้ยเอาไว้ทำอะไร
เฮ้ยเผื่ออยากให้เห็นดิ
อ๋อ
เฮ้ยเสียว
เสียวอะไรวะ
โอ้ย อ่ะเอออ่ะตามนั้น นี่ถ้าเราออกก็จะใสขึ้นอีกนะฮะ เดี๋ยวปิดก่อน อันนี้คืออันนี้คือขุ่น อันนี้แบบไปกับเอ่อไปกับเพื่อนไปกับ พี่ไปกับน้องเออแต่อันนี้อันนี้อันนี้ไปกับแฟน
เฮ้ยไปกับผู้บ่าวไปกับผู้บ่าว
ไปกับผู้บ่าวไปกับผู้สาว
เอาไปกับพ่อกับแม่นี่คือตกใจ
เอ่อลืมปิด
อะไรอย่างเงี้ย
เอาลืมเสีย คือระบบเสีย เออ ก็คือกดปิดแล้วแต่ว่าไอ้กระจกมันอันนี้
เคยไหมโลกโลกเราหลุดมันแรกทำ
อ๋อไม่เคยนะ แต่เติ้ลเคยนี่เติ้ลเคยทำแตกคามือเลยไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะ เฮ้ยแต่ว่าถ้ามองตรงๆอ่ะมันจะแต่ถ้ามองเฉียงๆเนี้ยมันจะอารมณ์ฟิล์มกันเสือกเลยนะ
เออใช่ใช่ฟิล์มโทรศัพท์อะ
อ่าคือคือถ้ามองอย่างเงี้ย มองไม่เห็น
อย่างเงี้ยจะไม่เห็น
เออใช่มองมองแบบอย่างเงี้ย มันก็ขุ่นแต่ถ้ามองตรงๆอ่ะก็คือจะเป็นกระจกปกตินะฮะ
แต่ว่ามองด้านนี้คือเห็นเลย
อ่ะประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีตรงนี้ที่เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ทำให้เครื่องนี้ราคาสูงนะครับแล้วก็จะมีพัดลมเคสให้ทั้งหมดสี่ตัวซึ่งสี่ตัวเนี่ยก็เป็นพัดลม เอ อาร์ จี บี ทั้งหมดแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าไอตัวครับที่เขามาให้แล้วลิงก์แล้วทำไมไฟถึงยังปรับไม่ได้อันนี้ยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยวต้องลอง ศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะแล้วก็ตัวพอร์ตเชื่อมต่อด้านบนก็จะมี Type C เพิ่มขึ้นมาปกติเพราะเคสตู้ปลาจะไม่มีรุ่นไหนที่มี Type C เลยนะฮะรุ่นนี้ก็มี Type C ให้แล้วมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สามจุดสอง นะแล้วก็เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีปุ่มที่ไว้เปิดปิดตรงนี้เปิดปิดตัวแผ่นกระจกให้เป็นขุ่นเป็นใสนะฮะแบบนี้แล้วก็ มีปุ่ม แอล อี ดี ที่เอาไว้ปรับไฟตรงนี้ได้นะฮะที่แน่คือปรับไฟตรงนี้ได้ แต่ว่า อ่าประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นกระจกด้านหน้าเขาจะเป็นแบบแผงระบายอากาศ Airflow นะฮะก็จะมีพัดลมด้านหน้าสองตัวด้านบนสองตัว ระบายอากาศตรงนี้เอาอากาศออกตรงนี้ก็ ตรงนี้เอาอากาศเข้านะครับอันนี้ด้านหน้าเอาเข้าด้านบนเอาออกสองตัวเข้าเข้าสองตัวออกสองตัวนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำราคาค่าตัวก็อยู่ สามพัน ต้นๆนะครับใครที่ประกอบคอมกับที่ร้านก็เป็นเคสที่ต้องเพิ่มเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเพราะว่า มันก็จะแพงกว่าเคสปกติมาเกือบเกือบเท่าตัวเลยนะนะฮะเกินเท่าตัวด้วยซ้ำเพราะว่าเคสปกติเราก็อยู่ในเรทประมาณพันกว่าบาทประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตัวนี้มันอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับก็จะเพิ่มมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นั่นเองนะครับอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้เดี๋ยว จริงๆอยากอยากแบบเอาสักเพิ่มสักพันห้าร้อยนะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนอาจจะอาจจะลดได้นิดนึงอาจจะลดได้นิดนึงเผื่อใครที่อยากได้ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจตัว CASE MIRAGE พัน นะครับทั้งสองสีแบบนี้ก็ จัดสเปคกับ Bonmecom ทู ได้นี่ครับกับ Bonmecom2 จัดให้ผม